เอ้ย
ผมบ่เชื่อผมผมผมบ่อีกแล้วครับ
เออ
ปล่อยผมเถอะ
ปู่องค์ใดเนาะเอ้ยปากออกมาในลูกองค์ใดมานี่
ปล่อยผม
องค์ไหนเนาะ
องค์ใด
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่ามาพากันมาเฮ็ดบายศรีจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเฮ็ดบายศรีจ้ามื้อนี้ เฮ็ดบายศรี แล้วก็มาทำความสะอาดวังปู่วังย่า ทำความสะอาดวังปู่วังย่า เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้แล้ว ปู่ย่าเพิ่นอยากให้เฮ็ดวังให้ใหม่ พู้นน่ะ มึงเพิ่นนั่งเรียงกันอยู่พู้น ใหม่ พู้นน่ะเหลียวเบิ่งแหน่พู้นน่ะ
มนต์เจ้าค่ะ องค์ใดเจ้าค่ะ
เพิ่นไม่เคยสูบบุหรี่
องค์ใดเนาะเพิ่นบ่เคยสูบอันนี้คือเพิ่นบ่เคยสูบยาจักเทื่อเป็นครั้งแรก
อืม หมากหมากหมากอยู่ไหนหมด
เปิดแม่เปิดเพลงให้เพิ่นจักหน่อยแหน่เพลงเชิญนะ
หมาก หมากหมากอยู่ไหน
จังว่า
ครับ
หมากหมากหมากอยู่นำข่อยเอามาพี่มาพี่นิมนต์ นิมนต์เด้อเจ้าค่ะ คำหมากคำหมากคำพูมาแม่มาช่วยกันเนาะแม่เจ้ามาแม่แฟนเจ้าได้นี่
เฮ็ดหยังแหน่ล่ะ โอ้เขาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เอา คำหมากคำพูให้ปู่เพิ่นเกี่ยว มนต์เจ้าค่ะนิมนต์
เมื่อยแท้ว่าซั่น
มนต์มนต์มนต์ปล่อยปล่อยจิตปล่อยใจหลับตาลงตั้งสมาธิเฮ็ดจิตให้ว่าง
ปล่อยปล่อยปล่อยใจปล่อยว่างปล่อยว่าง เฮ็ดจิตให้ว่าง ปล่อยว่าง
ปูร่างสังขารเพิ่นจะไม่ไหวเด้อปู
ฤาษี ผู้มากมีคุณธรรม
นิมนต์ปู ถ้าเพิ่นล่วงเกินจังไหนก็ขอขมาลาโทษเด้อปู่เด้อ
นำเสริม ส่
ปล่อยอยู่
ร่างสัง
ง
ปล่อยอยู่บ่เว้าอีกแล้ว
โปรดช่วยม
ฮะ
จิ
บ่เว้าอีกแล้ว
า
เป็นหยังมีหยัง
ที่ที่ปูสิบ่เว้าอีกแล้ว
ลูกหลานขอขมา
โอ้ยอย่าเฮ็ดผมเถอะ
เพื่อพระองค์
อ่า
ผมจะผมจะบ่เว้าอีกแล้วผมบ่เชื่อ
มั่นคง
อ่า
เออ
ลูกหลานให้เพิ่นเฮ็ดจังไดแก้แนวใดเน
เว้าออกมาลูกหลาน
ด้วย
าะเพิ่นลบเพิ่นลบหลู่เพิ่นบ่ได้ตั้งใจเด้อปู่เอ
ต้องแก้แนวไหนปู
ผมบ่เชื่อผมผมบ่เว้าอีกแล้วครับ
้ย
เออ
ปล่อยผมเถอะ
เอ่อ
ปู่องค์ใดเนาะเอ้ยปากออก
ปล่อยผม
ทวีโช
มาในลูกองค์ใดมานี่
ค
องค์ไหนเนาะ
อยู่ในโล
ผู้ใด
โอ้ปวดแฮงเลย
กบริสุทธิ์
ผู้ใด
อันสด
ปล่อยมันได้ปล่อยเพิ่นลง
บอกเด้อปู่เด้อเพิ่นยอมแล้วเพิ่นยอมแล้ว
เพิ่นแก้จั่งใด
ปล่อยมา
แก้จั่งใดก็บอกเพิ่น
อ่าอ่าอ่าพอพอพอแล้วพอแล้วนิมนต์นิมนต์นิมนต์
มีอิหยังของอิหยังค่าก็บอกลูกบอกหลาน
พอแล้วปู่พอแล้วปู่ร่างสังขารมันจะไม่ไหวเด้อ
มนต์มนต์ลงมนต์ลง
ไปมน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 นิมนต์นะครับเด้อ
ขอย่อก่อนกราบก้ม
ไป ดีขึ้นปะ
ขึ้นไหว้
ดีขึ้นนะพี่
บรม
ยังยังปวดอยู่ยังปวดอยู่
ครู
อ่าอ่าอ่า
โอ้หายใจก็ไม่ค่อยออกเลย
ด้วยจิตมั่น กตัญญูขอไหว้
ประตูเลย
พ่อปู่
รอแล้ว
ฤาษี
เอาน้ำน้ำนั่นในรุ่นน้ำสักแก้วนี่
เป็นที่เล่า กล่าวขาน
บ่เป็นอย่างแล้วบ่เป็นอย่างแล้ว
อยู่ใน
บ่
บ่เป็น
บ่
ตำนาน
อย่างแล้ว
เป็นหยังดอกเรายอมแล้วเราอ่อนเรายอมแล้ว
ยอมแล้วมันยอมแล้ว
เอาหมากบ่
ร้อยแปด
เพื่อนจะไม่พูดแล้วเออ
ลูกค้าเอากระดาษทิชชู่หน่อยลูกกระดาษทิชชู่แถวนี้มีไหมลูก
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็เอาขันห้าให้เพื่อนบอก
เอาเอา
ขอ
ลูกหลานสิขอขมาเด้อ
เอาเอาขันห้าให้เพื่อน
เอา
อ่ะ
เอา
อันนี้ดูเหมือนมันเตรียมพร้อมไม่ทันจัดห้องพระเยอะ
เตรียมพร้อมไม่ทันกำลังทำห้องพระเด้
อ่ะ ขอขอขมาพี่ขอขมา
เอาขอขมา ว่าเป็นหยังละละ
ได้หายแล้วพี่ไป
เอา
เอ้
คุณรุ่นเอาขึ้นห้านพระ
ยไปแล้วปู่กันขอคำลูกหลานขอขมาลาโทษแล้วเด้อปู่
อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นบ่เชื่อ
อืม บ่เชื่อเพิ่นมาเพิ่นบ่เชื่อ
บาดนี้ปู่เพิ่นก็เลยอยากลงอยากอันนั้น
บ่เป็นหยังแล้วครับบ่เป็นหยังแล้วบ่เป็นหยังแล้ว
ตอนนี้เชื่อแล้ว
คือ
อ
รับแล้วรับเอาหมด
ว่าอันนี้ยัง
่า
แล้ว
อันนี้เป็นคำบ้านพญานาคล่ะเฮ็ดเฮียนหลังนี้แล้วก็ย้อนบารมีปู่ย่าเพิ่นให้ถูกเลขถูกเบอร์
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ดีขึ้นแล้ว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  ดีขึ้นแล้วเออสาธุพี่สาธุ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 
สาธุมนต์ลง
เออ
อยากเคี่ยวหมากบ่บ่เอาแม่นบ่แต่
บ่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 
บ่
ยาสูบ
ดีขึ้นบ่พี่ดีขึ้นบ่
ดีดีดี
ใกล้ขึ้นบ่
เออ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 
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่จังมาใหม่เพราะเขาสิไหว้ครูวันที่ยี่สิบสี่
อืมแต่งชุดขาวมาเด้อ
อืมใส่สูทขาวมา
แต่งชุดขาวมา
ไม่สูบบุหรี่ก็มาสูบนะ
อืมโอ้
อัน
นะภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
ที่แรกเพิ่นเพิ่นไม่เชื่อไง
ดูแลลูกหลานเด้อลูกหลานไม่ได้มาคิดร้าย
อืมเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นลบหลู่
เพื่อนเพื่อนไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
เพิ่นบัดนี้เพิ่นรู้แล้วบัดนี้เพิ่นรู้แล้วเพิ่นเซาแล้ว
เออเพื่อนรู้แล้วเพื่อนรู้แล้ว อ่าเอามา
เพิ่น
มันเป็นยังมันเป็นยังครับมันเป็นยังอืม
บ่เป็นหยังแล้วล่ะ
อืม
เซาแล้ว
มนลงอ่ะอ่ะกินน้ำอ่ะ
ดีขึ้นปะ
ดีขึ้นกินน้ำบัดนี้
อ่าเอากินน้ำกินน้ำครับดีดีดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
กินน้ำตั้งไง เอาน้ำมนต์มาพรมเพิ่นแหน่น้ำมนต์หน้ารถน้ำมนต์มาแล้วปูนาคอะทวงบ่
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ขันทางนั้นน้ำมนต์ ส่วงแล้วล่ะบ่เป็นหยังแล้วล่ะบัดทีนี้ขอขมาเพิ่นแล้ว
อืม แสดงว่าเพิ่นสิไปสิ
เออ
บางหันอยากเคี่ยวอยู่อยากสูบยาหลาย
มานะ อืม
เออ เพิ่นนั่นแล้วอันนี้เพิ่นไข้แล้ว
อยากสูบยาเคี่ยวหมากแล้วเอาจักหน่อยบ่สิได้ช่วงเอา
สิได้ส่วงตั่ว
เคี่ยวไปเลยสิได้เศร้า
สิได้เซา
สิได้มีแฮงเอา
ยำไปจักหน่อยสิได้มีแรง
หายปวดยังพี่หายปวดยัง
ยำเข้าไปเลย ยำเข้าปากเลย
เอออ๋อโอ้มัน
อย่า
ยำเข้าปากเลยยำบ่ว่ามันสิช่วงบัดนี้อืม
นั่นบัดนี้ บ่เป็นหยังดอกบัดทีนี้ส่วงแล้ว
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่จะมาเปิดน้ำกันสิไหว้
เพิ่นรู้แล้ว
ยังว่า
ครูสิ
พี่รุนงง
บ่เคยเห็น
อย่าลบหลู่เพิ่นเด้อบาดนี้
พี่รุน
อย่าลบหลู่
อย่าผิดกันอย่าด่ากันเพิ่นมีของเพิ่นเฮาก็ให้เกียรติเพิ่นเฮาอย่าด่าเพิ่น
เพิ่นมีองค์
เพื่อนมีร่างมีองค์เพื่อนเด้น่ะ
เออเฮาอยากรวย
เจ้าก็มีร่างมีองค์เจ้าคือกัน
สวดมนต์เป็นอยู่เดะเนาะ
สวดอยู่ครับ
สวดประจำเลย
บอกเมียอยู่ว่าจะด่าผม
เอออย่าด่าเขามีครู
กูไม่เล่นได้เกม
โอ๊ยบ่แม่นของเล่นเดะพี่รุ่น
เอาเอาบ้วน บ้วนบ้วนบ้วนใส่หา
บ่แม่นของเล่นเดะ
หาถุงให้เพื่อนนะ
เพิ่นมาถูกหม้องเพิ่นก็เลยได้อันนี้
หาถุงให้เลาม้วนออก
เอาเช็ดปากออกดิ
เอ้า
ใต้ข้างใต้ข้างใต้ข้างอ่ะเฮ้ย
อือเอาเพิ่นมาแต่โดนแล้วล่ะเราเฮ็ดหยังบ่ทันอือ
ม้วนลงนี่ เช็ดออกอยู่ใต้ข้างอ่ะน่ะ
เอานี่เอาใช้ถุงยัง
อืม
ได้แล้วถุงได้แล้ว
เอาใส่ให้ครบแล้วกันข้าว
เอาได้เลย
อืมเอา
อ๋อดีขึ้นแล้วล่ะโอ้เพิ่งมาดีแล้วล่ะ
ดีขึ้นแล้วล่ะวันนี้ โอ้ยนี่ก็คาเข้าแต่ห้องน้ำบ่ไปเบิ่งเอาผัว
ดีแล้วเพิ่นมา คันเฮ็ดดีดีก็สิรวยเพิ่นว่า
แม่นนะ
มันต้องปฏิบัติคือจั่งหมู่ข้อยนี่พะบ่เคยสวดมนต์ก็ได้มาสวดมนต์
จะต้องเลิกโดบ
เจ้าเลิกด่าเด้อ
ฮะ
เจ้าอย่าไปด่าผัววันพระวันเจ้าแต่งขันห้าให้เพิ่นสวดมนต์
เจ้าจะด่าผัวเด้อ
แต่งขันห้าขึ้นรวยนะ
อืมมาสวดบ้านข้อยก็ได้เพราะอยู่นี่ก็สวด
อันนี้สำคัญนะ
มาจากตลาดเมืองทองเนาะจ้าเก้รุ่นกับแฟนเพิ่น
ประจำ
แฟนเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก่อนล่ะ
มโนด
มาโนดพ่อค้าขายบักพริก อยู่ในตลาดเมืองทองเนาะจ้าที่แรกเพิ่นมาเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นชวนเมียเพิ่นกลับบ้านชวนเมียกลับบ้านมีอยากกลับอย่างเดียว เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นลบหลู่บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมาแสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่งแล้วก็อ่อนก็ยอมรับเอาแล้วล่ะบัดที
หลังละ
นั่นแหละ
เศร้าละ
ว่างั้นเพิ่นขี่ไว้ไงมีแต่อยากกลับเพิ่นเลยขี่
วันพระก็มาสวด ถ้าบ่ว่างก็วันพระมาสวดก็สิพาสวดธรรมสิพาขึ้นธรรมสวดธรรมเพิ่นสิออกภาษาของเพิ่นดอก
ว่างั้นมันมีตั้งแต่อยากกลับอย่างเดียวเพิ่นก็เลยอยากขี่หลังไว้ว่าสิกลับไปหยังเพิ่นก็สิว่าตั่วมาฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้วก็สิคิดว่าตั่ว อันล่ะ เรื่องค้าเรื่องขายก็พักไว้ก่อน เอาโชคเอาลาภซะก่อนบัดทีนี้
เดี๋ยวพอจุดธูปให้เพิ่นขอโชคขอลาภเอาบัดนี้
อืม
เพิ่นมาแล้วล่ะเพิ่นมาให้เห็นแล้วขอโชคขอลาภเอาเราก็สิได้บุญเอาอืม
เออ
แต่มือยังสั่นอยู่
อืมเพิ่นเพิ่นมาเป็นจั่งซี้
นั่นล่ะคันเพิ่นมาเป็นจั่งซั้นล่ะ เป็นคือข้อยออกไปเห็นที่แรกนั่นล่ะ
อืมบ่แก่
แต่แต่หมากก็หวานเด้
ไม้เท้าก็ให้เขาไปเบิดแล้วซั้นสิยกไม้เท้าให้จักอัน
ฮะ
หมา
บูชาไม้เท้าให้เพิ่นจักอัน
หมากก็หวานหวาน
หวาน
หวาน
อืม
หวานมากเนี่ยหวานกินแล้วหวาน
เคยกินจักเที่ยบ่
บ่
บ่บ่เคยกินบ่เคยสูบยา
เคยสูบยาบ่
บ่
เออ
บ่เคยสูบแต่ว่าหมดยาเกือบเป็นซอง
ปวดหลังมาเลยบ่
ปวดหลัง
ร้อนไปเบิดเลยติ
ร้อน
ขึ้นทางหลังน่ะแม่นโลดล่ะ
ร้อน ร้อนหลัง
เซาร้อนไปบัดนี้
ร้อนเอ้าว่างหั้นข้อยนั่งอยู่ข้างนอกแม่นบ่
อืม
ว่างหั้นข้อยนั่งสูบยาอยู่ข้างนอกแม่นบ่
นั่งสูบยาข้างนอกก็เลยให้อ้ายออกไปเบิ่งกับพี่ตูเป็นห่วงนะเพราะอยู่ผู้เดียว ทางนี้เฮ็ดเร่งเฮ็ดบายศรีก็บ่ทัน <laughs> เฮ็ดบ่ทันแต่งขันห้ากันเรื่องห้องพระก็บ่พร้อม
เอาอันนี้ไม่ใช่
อ่า